เตรียมตัวทำวัดเย็น พร้อมแล้วกราบสามครั้ง กราบ กราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะกรังกโรมะเส
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ขอ นอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ ชอบได้โดยพระองค์เอง เปิดหนังสือไปหน้าสองร้อยสิบแปด พุทธศาสนสุภาษิต สองร้อยสิบแปด ทัตตนาโจทยัตตานังปฏิมังเสตมัตตนา โส อัตตาคุโตสติมาสุขังภิกขุวิหาหิสี จงเตือนตนด้วยตนเองจงพิจารณาด้วยตนเองถ้าเธอคุ้มครองตนได้มีสติสม่ำเสมอเธอจักอยู่เป็นสุขสิ้นจากภิกขุอิมังนาวังสิตาเตระหุเมสติ เชตวาราคัญจะโทสัญจะตโตนิพพานเมหิสี ภิกษุเธอจงเป็นผู้วิดน้ำออกจากเรือเมื่อวิดน้ำออกหมดแล้วเรือจากแล่นเร็ว ทำลายราคะโทสะเสียแล้วเธอจากไปถึงพระนิพพาน ปัญจชินเทปัญจชเหปัญจจุตาริภาวเย ปัญจสังฆาติโคภิกขุโอคาติโนติวุจจติ จงตัดออกห้าและละทิ้งห้าแล้วทำให้เจริญเติบโตอีกห้าพ้นเครื่องผูกพันห้าชนิดนี้แล้วภิกษุจึงชื่อว่าเป็นผู้ข้ามห่วงน้ำได้อย่างปลอดภัย ชายาภิกขุมาจะปมาโทมาเตกามาคุเนปมาสุจิตัง มาโลหะคุรังคิริปมาโตมากันทิทุกขามิทันติไทหมาโน เจริญภาวนาเถิดภิกษุอย่ามัวประมาทอย่าปล่อยใจเวียนวนอยู่แต่ในกามคุณอย่าได้เผลอกลืนกินก้อนเหล็กแดงอย่าปล่อยให้ความทุกข์เผาลนจนต้องมาคร่ำครวญว่า โอ๋หนอนี่ทุกข์จริงๆสัพพโสนามรูปัสสมิงยัสสะนัตถิมมายิตัง อาสตาจานาโสจติสเวภิกขุติวุจติ ผู้ใดไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในนามรูปโดยประการทั้งปวง และเมื่อไม่มีก็ไม่เศร้าโศกท่านเรียกผู้นั้นแลว่าเป็นภิกษุแท้ ยัมหิสินจับอธัมโมจะอาหิงสาสัญญโมธัมโม สาเววันตมโรทิโรโสเทโรติปวุจติผู้ใดมีสัจจะมีธรรมมีความไม่เบียดเบียนมีความสำรวมและข่มใจ ผู้นั้นแหละชื่อว่าผู้มีปัญญาหมดมลทินเขาเรียกท่านว่าเถระ หัตถสัญญโตปาทสัญญโตวาจาสัญญโตสัญญตัตตโม อาชัตตระโตสมาหิโตเอโกสันตุสิโตตมาหุภิกขุ บุคคลผู้สำรวมมือเท้าวาจาและกายยินดีในการบำเพ็ญกรรมฐานมีใจตั้งมั่นสันโดษอยู่ตามลำพังได้ชื่อว่าเป็นภิกษุโยมุขสัญญโตภิกขุมันตภานิอนุตตโต อาทังธัมมันจติเปติภัทุรันตัสสะภาสิตัง
ภิกษุใด
สำรวมวาจาพูดด้วยปัญญามีจิตใจสงบชี้แจงตำราและใจความอย่างถูกต้องคำพูดของภิกษุนั้นนับว่าไพเราะน่าฟัง ธัมมาราโมธัมมาระโตธัมมังอนุวิจินตยังธัมมังอนุสรังภิกขุสัทธัมมานาปริหายติ ภิกษุผู้อยู่ในธรรมยินดีในธรรมพินิจพิจารณาธรรมและรำลึกถึงธรรมเสมอย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรม นาทิชานังอปัญญาสานาทิปัญญาอาชายโน ยามมีชานันจาปัญญาจาสเวนิพานาสันติเก ผู้ไม่มีปัญญาย่อมไม่มีสมาธิผู้ไม่มีสมาธิย่อมไม่มีปัญญาผู้ใดมีทั้งสมาธิและปัญญาชื่อว่าอยู่ใกล้พระนิพพานยะโตยะโตสัมมาสติขันธานังอุทยพยัง
ลาภาติปิติปาโมจังอมตันตังวิชานตัง เมื่อใดก็ตามภิกษุพิจารณาเห็นความเกิดและความดับแห่งขันธ์ทั้งหลาย
ย่อมได้ปิติและปราโมทย์
ซึ่งเป็นอมตะสำหรับท่านผู้รู้ทั้งหลาย ทัตตรายมาทิภวติอิตาปัญญาสาภิกขุโน อินทาริยากุติสันตุติปาติโมเขจะสังวโร มิเตภาชาสากัลยาเนสุทธาชีเวอตันทิเต สิ่งแรกที่ภิกษุผู้มีปัญญาในพระศาสนานี้จะ
พึงทำความ
คือความสำรวมอินทรีย์ความสันโดษและการระมัดระวังในพระปาติโมกข์พึงคบกัลยาณมิตรผู้เป็นอยู่อย่างสะอาดและไม่เกียจคร้านโยหะเวทะหโรภิกขุยุญชติพุทธศาสเน โสมังโลกังปภาเสติอัปภามุตโตวจันทิมัง ภิกษุใดถึงแม้ยังอยู่ในวัยหนุ่มแต่อุทิศตนแก่พระศาสนาย่อมส่องโลกนี้ให้สว่างเหมือนพระจันทร์ที่ผ่านพ้นจากหมู่เมฆอนาคตปัสสปายาอติตัสสานุโสจนัง เอเตนะภาลาสุสันตินโรวังหริโตลุโต คนเขาสุขซีดเพราะคำนึงถึงแต่สิ่งที่ยังไม่มาถึงเพราะเศร้าโศกถึงแต่สิ่งที่ล่วงไปแล้วเหมือนต้นอ้อสดที่ถูกตัด อานาวิธิจติตัสสะสัทธัมมังอวิชานโต ปาริ
ปลาวาปลาทัสสะปัญญานาปริปุรติ
เมื่อจิตไม่มั่นคงไม่รู้พระสัทธรรมมีความ
เลื่อมใส
เลื่อนลอยปัญญาย่อมไม่บริบูรณ์ อัปปมานังหิตังจิตตังปริพุนังสุภาวิตัง ยังปมานังกตังกัมมังนตังตัตตราวิเศษติ จิตเกื้อกูลที่อบรมบริบูรณ์ดีแล้วเป็นจิตหาประมาณมิได้กรรมที่ทำแล้วพอประมาณกรรมนั้นจัก
ไม่เหลือ
ในจิตนั้นทุรังขมังเอกจรังอาสรีรังคูหาสยัง เยจิตังสัญญเมสันติโมขันติมารพันธนังผู้ใดจากสำรวมจิตที่ไปไกล เที่ยวไปดวงเดียวไม่มีรูปร่างมีธรรมคือกายเป็นที่อาศัยผู้นั้นจะพ้นจากเครื่องผูกของมาร
พันธนังจะปรังจิตตังทุราคังทุนนิวารยังอุชุงกโรติเมธาวีอุสุกาโรวเตชนัง คนมีปัญญาทำจิตที่ดิ้นรนกวัดแกว่งรักษายากห้ามยากให้ตรงได้เหมือนนายช่างสอนดัดลูกศรให้ตรงได้ฉะนั้น ยะถาอาคารังทุชนังวุฒิสมาธิวิชติ เอวังอภาวิทังจิตตังราโคสมาธิวิชติ ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดีฉันใด ราคาย่อมรั่วรดจิตที่ไม่ได้อบรมดีฉันนั้น วาริโชวะทะเลขิโตโอกโมกตะอุปโต ปาริพันธติทังจิตตังมารทยังปหาตเว จิตนี้ถูกยกขึ้นจากอาลัยคือกามคุณเพื่อละที่ตั้งแห่งมารย่อมดิ้นรนเหมือนปลาที่ถูกจับขึ้นจากน้ำแล้วโยนขึ้นบนบกฉันนั้น อานาวาสุตจิตตัสสะอนันวาหตเจตโส ปัญญาปาปปะหินาสานัตถิชาคารโตพยัง ผู้มีจิตอันไม่ชุ่มด้วยราคะมีใจอันโทสะไม่กระทบแล้วมีบุญและบาปอันละได้แล้วตื่นอยู่ย่อมไม่มีภัย จิตเตนะนิยโตโลเกจิตเตนะปริกัสสติ จิตตัสสะเอกธัมมัสสะสะเพวะวัสมันวะคู โลกถูกจิตนำไป ถูกจิตชักไป สัตว์ทั้งปวงเป็นไปด้วยอำนาจจิตอย่างเดียว ทุนนิกาหัสสะละหุโนยัตถกามนิปาติโน
จิตตัสสะธัมมโทสาธุจิตตังทันตังสุขาวหังการฝึกจิตที่ข่มยากที่เบามักตกไปในอารมณ์ที่น่าใคร่เป็นความดีเพราะจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้โยจัสสะภะตาปริตาสีวเนวาตามิโคยธาม ราหุจิตโตติตังอาหุนาสสัมปัชเตวตัง ผู้ใดมากกว่าสะดุ้งต่อเสียงดูดเนื้อสมันในป่าท่านเรียกผู้นั้นว่าผู้มีจิตเบาพรตของเขาย่อมไม่สำเร็จผล สุทุทัสสังสุนิปุนังยัตถากามนิปาตินัง จิตตังราคาถาเมธาวิจิตตังกุตังสุขาวหังผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตที่เห็นได้ยากนังละเอียดนังมักตกไปในอารมณ์ที่น่าใคร่เพราะจิตที่คุ้มครองดีแล้วนำสุขมาให้เยสันตจิตตานิปกาสติมันโตจะชายโน สัมมาธัมมังวิปัสสันติกาเมสุอนาเปคิโน ผู้มีจิตสงบมีปัญญาเครื่องรักษาตัวมีสติเป็นผู้เพ่งพินิจไม่เยื่อใยในกามย่อมเห็นธรรมโดยชอบภิกขุสิยาชายิวิมุตตจิตโตอากังเขเวหาทยาสานุปติง โลกัสสายตวาอุทยพยัญจาสุเจตโสอนิสิโตตถานิสังโส ภิกษุผู้เพ่งพินิจมีจิตหลุดพ้นรู้เห็นอาการเกิดดับของจิตแล้วมีใจดีไม่ถูกกิเลสอาศัยมีธรรมนั้นเป็นอานิสงส์พึงหวังความบริสุทธิ์แห่งใจได้โยเตสุกุโตวิธิตินดริโยจเรธัมเมทิโตอัจจวมัตตเวรโต สังฆา
ติโคสัพพทุกขปะหิโนนาริมปติทิฏฐสุเตสุทิโร ผู้ใดระมัดระวังอินทรีย์เหล่านั้นรู้จักอินทรีย์หกตั้งอยู่ในธรรมยินดีในความซื่อตรงและความอ่อนโยนล่วงกิเลสเครื่องข้องเสียได้ละทุกข์ได้ทั้งหมดเที่ยวไป ผู้นั้นเป็นธีรชนย่อมไม่ติดในสิ่งที่เห็นแล้วและได้ฟังแล้วโยจากุเตนะจิตเตนะสุนาติชินะสาสนัง เชเปตวาอาสเวสัพเพสัจฉิกัตตวาอกุปตัง ปาปุยยาปรมังสันติงปรินิพพาติอาสโว ผู้ใดมีจิตคุ้มครองแล้วฟังคำสอนของพระชินเจ้าผู้นั้นชื่อว่าทำอาสวะทั้งปวงให้สิ้นไป ทำให้แจ้งซึ่งอกุปธรรมบรรลุความสงบอย่างยิ่งไม่มีอาสวะย่อมดับสนิททเวธัมมาพหุปการาสติจะสัมปชัญญะจา
ธรรมมีอุปการะมากสองอย่างคือสติและสัมปชัญญะ
โสรจังอวิหิงสาจะปาทานาคสเตทุเอ สติจะสัมปชัญญะจะจรณานาคตัสเตปเร ธรรมคือโสรจะและอวิหิงสาเป็นช้างเท้าหลังส่วนสติสัมปชัญญานั้นเป็นช้างเท้าหน้า สติโลกัสสมิงชาคโรสติมโตสทาพทัง สติเตสังนิวารณังสติสัพพัตตปัตติยาสติเป็นธรรมเครื่องผูกให้ตื่นจากทุกข์ผู้มีสติเป็นคนทันสมัยสติเป็นเครื่องกันนิวรณ์สติจำปรารถนาในที่ทั้งปวง กาเมสุนาภิกิจชัยยามนัสสานาวิโลสิยา กุสโลสัพพธัมมานังสโตภิกขุปริภเช ภิกษุไม่ควรติดในกามทั้งหลายควรมีใจไม่ขุ่นมัวควรเป็นผู้ฉลาดในธรรมทั้งปวงควรเป็นผู้มีสติอยู่ทุกเมื่ออาชตัญจะพหิทาจะเวทนังนาภินันทโต เอวังสตสะจารโตวิญญาณังอุปรุชติ
บุคคลไม่
เพลินในเวทนาทั้งภายในและภายนอกมีสติตามรู้เห็นอยู่อย่างนี้วิญญาณย่อมดับเอวมาทีนวังยัตตวาตัณหาทุกขัสสะสัมภวัง วิตาตันโนอนาธาโนสโตภิกขุปริภเช ภิกษุรู้โทษอย่างนี้ว่าตัณหาเป็นแดนเกิดแห่งทุกข์แล้วพึงเป็นผู้ปราศจากตัณหา ไม่ถือมั่นมีสติอยู่ทุกอิริยาบถโยจะเมตังภาวายติอัปปมานังปฏิสโต ตานุสังโยชนาโหนติปัสสโตอุปธิขยัง ผู้ใดมีสติเฉพาะหน้าเจริญเมตตาไม่มีประมาณสังโยชน์ของผู้เห็นความสิ้นไปแห่งอุปธินั้นย่อมเบาบางสัมมาปัฏฐานสัมปันโนสติปัฏฐานโคจโร วิมุตติกุสุมาสัญชโนปรินิพพายิสัตตยานาสโว ผู้ถึงพร้อมด้วยสัมมาปัฏฐานมีสติปัฏฐานเป็นอารมณ์
ดารดาษไป
ด้วยดอกไม้คือวิมลหาอาสวะมิได้จากปรินิพพานอุทธาตากัมมะเทเยสุอัปปมโตวิธานวา
สัม
มังกะเพติชีวิตังสัมปตังอนุรักขติ ผู้ขยันในหน้าที่การงานไม่ประมาทเข้าใจจัดการเลี้ยงชีวิตพอประมาณจึงรักษาทรัพย์ที่หามาได้อัปปมายุมนุสานังอิไรยานังสุโพริโส จารยาทิตาสิโสวานาทิมัจจุสานาคโม อายุของสัตว์มีน้อยคนดีพึงดูถูกอายุนั้นเสียพึงประพฤติดุจคนมีศีรษะถูกไฟไหม้มฤตยูจะไม่มาถึง โอโนทโรโยสหเตชิคันนังทันโตตปัสสิมิตปานโภชโน อาหารเหตุนากโรติปาปังตังเวนรังสมณมาหุโลเก คนใดมีท้องพร่องย่อมทนต่อความหิวได้ผู้ฝึกตนมีความเพียรกินดื่มพอประมาณ
ไม่ทำบาป
เพราะอาหารท่านเรียกคนนั้นแลว่าเป็นสมณะในโลกโยจาวัสสตังชีเวกุสิโตหินวิริโย เอกาหังชีวิตังไสโยวิริยังอารพโตทันหังผู้เกียจคร้านมีความเพียรนั้นเลวพึงเป็นอยู่ต่อไปถึงร้อยปีก็เท่านั้นส่วนท่านผู้ปรารภความเพียรมั่นคงแม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวประเสริฐกว่า นิทังทันทิงวิชิมิตังอารติงภัตตสัมมทังวิริเยนะนังปนาเมตวาอริยมัคโควิสุทธิ อริยมรรคย่อมบริสุทธิ์ได้เพราะการขับไล่ความหลาบความเกียจคร้านและความบิดขี้เกียจความไม่ยินดีและความเมาอาหารนั้นด้วยการปรารภความเพียร นามานะกามัสสะทโมอิทัตถินะโมนะมัตติอัสมาอิตัสสะ เอโกอรัญเยวิหารัมปมะโตนะมัจจุทยัสสะตะระยะปารัง
ในโลกนี้
ผู้ที่ชอบถือตัวย่อมไม่มีการฝึกฝนคนมีใจไม่มั่นคงย่อมไม่มีความรู้ผู้ประมาทแม้อยู่ป่าคนเดียวก็ข้ามฝั่งแห่งแดนมฤตยูไม่ได้ ยะถาปิมุเลอนุปันทเวทันเนชินโนปิรุโคปุนาเรวรุหติ เอวัมปิตัณหานุสเยอนุหเตนิพัตติทุกขามิทังปุนาปุนัง เมื่อรากยังมั่นคงไม่มีอันตรายต้นไม้แม้ถูกตัดแล้วย่อมงอกได้อีกฉันใด เมื่อตัณหานุสัยยังไม่ถูกกำจัดทุกนี้ย่อมเกิดร่ำไปฉันนั้น ราคัญจะโทสัญจะปหายาโมหังสันทารยิตวานาสังโยชนานิ อาสันตสังชีวิตสังกยัมมิเอโกจเรคขวิสานกโป
บัณฑิตละราคะโทสะและโมหะ ทำลายสังโยชน์ได้แล้วย่อมไม่หวาดเสียวในการสิ้นชีวิตพึงเที่ยวไปผู้เดียวเหมือนนอแรดฉะนั้น
เอาละการสวดพุทธศาสนสุภาษิตนี้ เย็นวันนี้ก็พอสมควรแล้วนะต่อไปเราก็จะได้มีเวลา นั่งปรารภความเพียรกันวันนี้เราก็มีแต่คนกันเองของเรามา ปฏิบัติธรรมร่วมกันอย่างน้อยก็เป็นการสร้าง บุญบารมีสร้าง ความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองในโอกาสที่จะ ปีเก่าจะผ่านไปปีใหม่ก็จะผ่านมาตามคตินิยมของโลก ก็ถือว่าเราได้มาทำบุญทำกุศลให้กับตัวเอง เราต้องทำให้กับตัวเองก่อนตนเองมีแล้วถึงจะอุทิศถึงจะส่งให้คนอื่นได้ นะถ้าเราไม่มีก็ส่งให้คนอื่นไม่ได้ มันแรงนั่นแหละ ถ้าเราไม่มีแรงแล้วก็ไม่สามารถผลักดันอย่างอื่นไปได้ ถ้าเรามีแรงมีกำลังเราก็สามารถ ส่งไปได้ มันจะเป็นกำลังบุญกำลังใจ กำลังสติปัญญากำลังกุศล กำลังฤทธิ์กำลังเดชอะไรก็ตามเราต้องฝึกต้องฝนสัก มันมาแล้ววันนี้ก็ตั้งใจนั่งทำความสงบ เจริญสติร่วมกันนะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล